แพรวทรายลายรุ้ง เขียนโดย อาริตา บทที่หนึ่ง เนิ่นนานแค่ไหนไม่รู้ อินเลไม่รู้จริงๆว่าเขาอยู่ในดินแดนที่เขาไม่รู้กาลเวลานี้นานแค่ไหน ดินแดนที่ไร้ผู้คน ไร้กาลเวลา และเงียบงัน เหมือนมีเขาคนเดียว เขาหมุนวน วิ่งเรียกหา หวาดกลัว เขาไม่พบคนรู้จักแม้แต่คนเดียว ไม่มีพ่อ แม่ ไม่มีน้องอีกสองคน และไม่มีคนอื่นนั้น ครั้งสุดท้ายที่จดจำได้ เขาอยู่กับเธอคนนั้น เจ้าหญิงมาวิกา ตอนนี้เธอหายไป เธอหายไปไหน เธอหายไปได้อย่างไรกัน เขาหวาดกลัว จนแทบไม่สามารถประคองตัวเองให้หลุดพ้นจากความเวิ้งว้างนี้ไปได้ และสุดท้ายเมื่อเขาตกอยู่ในความรู้สึกอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ก็ประหนึ่งว่า มีมือที่มองไม่เห็นมาตะครุบตัวเขา เพียงการตะปบลงมา เขาก็ดิ้นรนสะบัดตัวหนี เขารู้ทันที หากมือนั้นจับเขาได้ เขาจะไม่ได้กลับไปพบพ่อแม่ น้องๆสองคน และไม่ได้พบเธออีก เขายังไม่ได้บอกลาเธอ ตอนจากมา อินเลไม่รู้ว่าทำไม เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เธอจะพาเขาไปชมพระอาทิตย์ตกที่อัตมารา แล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความนิ่งสงัด เขาจำไม่ได้ทั้งหมดว่าเกิดอะไรกับเขา เขาอยากจะพบเธอ เจ้าหญิงมาวิกา เธองดงามแพรวพราย พรรณรายฉายแรงแสงผ่อง เธอดุจดวงตะวันสีทอง ลอยล่องรุ้งล้อมหลอมรวมทราย อินเลวิ่งสุดชีวิต ดิ้นรนไปข้างหน้าสุดแรง ปากร้องเรียกขาน เจ้าหญิง เขาตะโกนลั่น แต่คนที่เฝ้าได้ยินเพียงเสียงแผ่วเบา เจ้าหญิง รอผม แน่นอน คนที่ได้ยินเม้มปากแน่น ยังมีความโกรธเต็มดวงตา และมีความแค้นฝังแน่น แม้จะถูกห้ามอย่างไร เขาก็ไม่ฟัง จิมบราเวล เชื่อเต็มที่ โดยไม่ได้พิสูจน์ให้แน่ใจก่อนว่า ผู้ใดลงมือสั่งยิงลูกชายของเขา ความเชื่อของเขาน่ากลัวเสมอ จิม ผู้ที่ลูกๆทุกคนของเขารู้ว่า หากเป็นเรื่องรักลูกแล้ว ไม่ต้องมีข้อใดมาพิสูจน์อีกเป็นอันขาด เขารักลูกทุกคน แม้จะเอนเอียงไม่เท่ากัน แต่เขาก็รัก เขาเชื่อว่าเจ้าหญิงมาวิกาเป็นคนสั่งยิงอินเล เขาเชื่อเช่นนั้น ใครก็พูดกับเขาไม่ได้ ไม่มีการฟังใคร แม้แต่คุณพัชราพันธ์ที่เขาเคยยอมหงอให้เสมอมา กับเรื่องนี้เขาก็คาดโทษเอาไว้ เรื่องนี้ผมพูดเอง ชีวิตอินเลเกือบจะไม่รอด เพราะยายเจ้าหญิงแก่คนนั้น เขาเกือบตาย เธอรู้ว่ายังพูดอะไรไม่ได้ จิมโกรธ และเวลาเขาโกรธ เขายิ่งกว่าคนบ้า อารมณ์อันร้อนแรง สติที่ไม่มี ไม่ยับยั้งชั่งใจ ทำให้เขาขาดเหตุผล เขาไม่ฟังอะไรเลย ไม่ฟัง ไม่เข้าใจ ไม่ยอมรับ ไม่ คำเดียวเท่านั้น และอาจจะขาดสติรุนแรง ถึงขนาดทำให้แตกหักได้กับทุกคน คุณพัชราพันธ์มองหาจังหวะที่ดีในการจะพูดคุยกับเขา เรื่องนี้แม้แต่เอลี่ก็ยังหาทางจะคุยกับพ่อ แต่เพราะเธอไม่สามารถเดินทางออกนอกอัตมาราได้ในตอนนี้ ตั้งแต่เธอได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าหญิงอาญา เธอมีพระอิสริยยศเป็นพระคู่มั่น และอยู่ระหว่างการเตรียมองค์เป็นเจ้าหญิงพระชายา
Sample complete. Ready to continue?